การเปิดบัญชีกับ INFINOX สามารถทำได้อย่างง่ายดายและรวดเร็ว รู้จักกับ 3 ขั้นตอนง่ายๆ ในการเปิดบัญชี ก่อนอื่น โปรดเตรียมเอกสารต่างๆ ให้พร้อม เนื่องจากทีมงานของเราต้องยืนยันข้อมูลส่วนบุคคลจากเอกสารเหล่านี้ กรอกข้อมูลต่างๆ ลงบนแบบฟอร์มเปิดบัญชีให้ครบถ้วน และให้มีรายละเอียดที่ตรงกับในเอกสารของคุณ เลือกแพลตฟอร์มที่คุณต้องการ และอย่าลืมอ่านข้อกำหนดและประกาศต่างๆ อย่างถี่ถ้วน อัปโหลดหลักฐานยืนยันตัวตนและยืนยันที่อยู่ของคุณ เพื่อให้ทีมงานของเราทำการตรวจสอบ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อย หลังจากที่คุณเปิดบัญชีสำเร็จแล้ว คุณสามารถทำการฝากเงิน และเริ่มซื้อขายกับ INFINOX ได้ทันที